สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวสาขานะคะทั้งหมด เจ็ด สาขาแล้วก็สถานที่บริเวณคณะที่เราเรียนนะคะ เป็นคณะที่คนเขาลือกันว่าตึกที่สูงที่สุดนะคะ นั่นก็คือคณะการบัญชีและการจัดการนั่นเองนะคะ ไปชมกันเลย และนี่นะคะก็คือทางเดินที่เราสามารถขึ้นไปเรียนนะคะ หรือว่าเราจะสามารถขึ้นลิฟต์ก็ได้นะคะ ซึ่งคณะการบัญชีและการจัดการนะคะ จะมีทั้งหมด เจ็ด สาขาหลักๆนะคะหนึ่งนะคะ สาขาการตลาดนะคะ ซึ่งการตลาดนะคะจะเรียนทางด้านการสื่อสารทางการตลาดดิจิทัลนะคะ แล้วก็การโฆษณาการขายนะคะ ปึ้ง สาขาที่สองนะคะที่เราจะมารีวิวนะคะ นั่นก็คือสาขาการจัดการค่ะสาขาการจัดการนะคะ จะเรียนมุ่งเน้นไปในทาง จะมีการควบคุมการจัดการนะคะ แล้วก็เป็นผู้ประกอบการ การวางแผนและการเป็นภาวะผู้นำค่ะ และนี่นะคะจะเป็นห้องเรียนนะคะที่ใช้ในการเรียนการสอนนะคะ จะมีที่นั่งประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคอมพิวเตอร์ เป็นไมค์แล้วก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ ต่อไปนะคะสาขาที่สามค่ะ สาขาที่สามนะคะ นั่นก็คือสาขาคอมพิวเตอร์และธุรกิจค่ะ และในสาขาเนี้ยนะคะ จะเรียนทางด้านการเขียนโปรแกรมนะคะ ระบบฐานข้อมูลและความรู้ทั่วไปทางดิจิทัลนะคะ แล้วก็การสื่อสารข้อมูลค่ะ และต่อไปนะคะสาขาที่สี่นั่นก็คือสาขาธุรกิจระหว่างประเทศนะคะสาสาขาธุรกิจระหว่างประเทศนั้นจะเรียนเกี่ยวกับทางด้าน การเงินนะคะ การนำออกระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็ธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็ภาษา ต่อไปนะคะสาขาที่ห้านะคะ สาขาที่ห้านั่นก็คือการบริหารเงินนะคะ การบริหารเงินจะเรียนเกี่ยวกับทางด้านการบริหารการเงินนะคะ การลงทุนแล้วก็ความเสี่ยงของการเงินนะคะ และสาขาที่หกนะคะ นั่นก็คือสารสนเทศธุรกิจนะคะ ส่วนสาขานี้เราจะเรียนไปในทางด้านสำหรับสาขาที่หกนะคะ จะเรียนไปทางด้านการบัญชี การสถิตินะคะ แล้วก็การจัดการทางด้านเทคโนโลยีค่ะ สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสาขาที่เจ็ดนะคะ ที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ และในสาขานี้ที่เราเรียนนะคะ จะเรียนเกี่ยวกับทรัพยากรในองค์กรนะคะ การวิเคราะห์การออกแบบ แล้วก็การประเมินการจัดการค่ะ และทางคณะของเรานะคะ ก็ยังมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เช่นร้านร้านปริ้นเอกสารนะคะ แล้วก็เป็นร้านขายของขายน้ำนะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ เป็นโรงอาหารของคณะของเรานั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็เป็นที่ที่นิสิตนะคะ ใช้ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวงานกลุ่มนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ภายในห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่จะให้นิสิตนั่งทำงานกันได้อย่างสะดวกสบายเลย และต่อมานะคะก็จะเป็นโซนโรงอาหารของคณะเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีของหลากหลายขายเลย จะมีผลไม้นะคะ เป็นไอติมแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นร้านไข่ไข่เจียว มีเป็นร้านขายลูกชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นร้านขายขนม นะคะ อืมแล้วก็จะเป็นร้านขายน้ำนะคะ ร้านสุดท้ายนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นวิวนะคะสำหรับตอนเย็นของคณะเรานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ